โอเค โอเค
ก็ยังดีที่แบบยังมีแรง เอาเอาเข้าบ้านไหมเข้าบ้านไหม
ถ้าเดี๋ยวไปธุระต่อ
ไปไหน
เอาขนมมาให้ซื้อคุกกี้สิงคโปร์
วันนี้สวยจังเลย โกนขนให้น้องหมีนะคะ เพราะว่าเขาจะ นอนทับฉี่ตัวเองนะคะ แล้วอาจจะทำให้เป็นแผลกดทับได้ค่ะ เลยจำเป็นต้องโกนให้เขานะคะ แล้วก็จะได้ซับทำความสะอาดให้ให้ตัวเขาแห้งนะ จำเป็นต้องโกนจริงๆ เดี๋ยวหายแล้วไว้ขนยาวเหมือนเดิมนะลูก แล้วก็ตรงเฝือกอ่อนตรงนี้นะคะ อีกพรุ่งนี้เดี๋ยวค่อยแกะออกนะคะ หมอบอกว่าให้แกะออกได้ในเจ็ดวันนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดเหงือกยังมีอาการซีดอยู่ต้องเอามาใส่เฝือกใหม่ค่ะ